วันเวลาได้ผ่านไปกลิ่นไอความรัก และรอยยิ้มผ่านสายตาแฟนคลับ อย่างเรามามากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า มีความหมายไม่น้อยไปกว่ากันคือความเมตตาที่แม่จี๊ดมอบให้กับขุยอัน
เป็นไงบ้างครับสำหรับเพื่อนสาวคนนี้สำหรับแม่ น่ารักใช่ไหมน้องเป็นคนน่ารักเนาะเออ
จริงเหรอ มาอยู่ฉลาดละ
ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ผู้ใหญ่ปรารถนาดีต่อเธอมันคือความเมตตาที่รับมา โดยไม่มีการร้องขอ ไม่ต้องแม้กระทั่งพยายามทำแค่มอบออกมาจากหัวใจบริสุทธิ์ รอยยิ้มที่อบอุ่นของแม่มองมายังขุยอันการรับไหว้ทุกครั้งที่คนมองไกลๆ อย่างเราเห็นแล้วรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก
น้องเป็นคนน่ารักเนาะ
จริงเหรอ มาอยู่ฉลาดละ
ฝากปลูกต้นทานตะวันที่บ้านหลังใหม่ด้วยนะ <laughs> แล้วก็สบู่ทานตะวันน่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม โอเค <laughs> ตามนั้นเลย <laughs> ตามนั้นเลยกู หมดคำซีว่าวพี่น้องจ๋าดันนะครับคุณแม่ <laughs> สบู่ทานตะวัน <laughs> สบู่ทานตะวัน สบู่ทานตะวันกูมาด้วย ว่าไว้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 แล้วไว้แล้วไว้แล้ว
ส่วนตัวมองว่าความหมายของมันดู จะมีความหมายมากกว่าทุกๆ เหตุการณ์ที่ขุยอันเจอในวันนั้นด้วยซ้ำนั่นเพราะเมื่อแม่จี๊ดเมตตาขุยอันเราจะรับรู้ได้ว่าเรื่องดีๆ อีกมากมายมหาศาลจะตามมาในอนาคต ก็เป็นได้ไม่รู้ว่าสำนวนแม่รักใครผมรักคนนั้น จะเป็นจริงไหม แต่ใจลึกๆที่เห็นคืออิ่มเอมใจเสมออย่างน้อยๆ นี่คือจุดเริ่มของก้าวเล็กๆ ที่มั่นคงต้นทานตะวันเล็กๆ ที่เริ่มปลูก และจะเติบใหญ่ไปเป็นทุ่งทานตะวันในอนาคตอีกไม่นานทานตะวันจะแบ่งบานในหัวใจของเราเสมอ
ขุยอันน่ารักน่ารักลูก น่ารัก
My mom, my mom.
ขอบคุณค่ะ
มาม่าขอบคุณค่ะมาม่า
ขอบคุณค่ะพี่สาว
ขอบคุณค่ะ You're so beautiful มาม่า
พี่สาวสวยมาก
มาม่า
Hello, Mama. You're Chinese, right? No, I'm from
Mom.
Mom.
แต่เคยไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือก เธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็น เธอ ที่คู่ กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจมันขอเพราะใจ